กระทำอยู่ซึ่งกรรมแห่งบุรุษผู้ฆ่าซึ่งโจรในกาลก่อนไม่ได้แล้ว ซึ่งกิจทั้งหลายสี่เหล่านี้คือ อันว่าอันนุ่งซึ่งผ้าสดกอันปัจจัยอะไรอะไรไม่ขจัดแล้วทั้งหลาย อันว่าอันดื่มซึ่งข้าวต้มอันเจือด้วยน้ำนมอันอันบุคคลปรุงแล้วด้วยเนยสายใหม่ อันว่าอันประดับซึ่งดอกมะลิทั้งหลาย อันว่าอันไล้ทาด้วยของหอมทั้งหลาย อันว่าบุรุษผู้ฆ่าซึ่งโจรนั้นกล่าวแล้วว่า อันว่าท่านทั้งหลายจงต้มซึ่งข้าวต้มอันเจือด้วยน้ำนมแก่เรา ดังนี้ในวันแห่งตนอันชนทั้งหลายให้เคลื่อนแล้วจากตำแหน่งยังบุคคลให้ถือเอาแล้วซึ่งผ้า อันปัจจัยอะไรอะไร ไม่ขจัดแล้วและระเบียบแห่งดอกมะลิและวัตถุเป็นเครื่องไล้ทาทั้งหลาย ไปแล้วสู่แม่น้ำอาบแล้วนุ่งแล้วซึ่งผ้าอันปัจจัยอะไรอะไรไม่ขจัดแล้วทั้งหลาย ประดับแล้วซึ่งระเบียบทั้งหลายมีตัวอันลูบไล้แล้วด้วยของหอมทั้งหลายมาแล้วสู่เรือนนั่งแล้ว ครั้งนั้นอันว่าชนทั้งหลายตั้งไว้แล้วซึ่งข้าวต้ม อันเจือด้วยน้ำนมอันบุคคลปรุงแล้วด้วยเนยสายใหม่ข้างหน้าของบุรุษผู้ฆ่าซึ่งโจรนั้น นำมาแล้วซึ่งน้ำเป็นเครื่องล้างซึ่งมือ ประโยคเก็งที่28ในขณะนั้นอันว่าพระเถระชื่อว่าสารีบุตรออกแล้วจากสมาบัติคิดแล้วว่า อันว่าเราพึงไปณที่ไหนในที่ไหนหนอแลในวันนี้ดังนี้ ตรวจดูอยู่ซึ่งที่เป็นที่เที่ยวไปเพื่อภิกษาของตนเห็นแล้วซึ่งข้าวต้มอันเจือด้วยน้ำนม ในเรือนของบุรุษผู้ฆ่าซึ่งโจรนั้นใคร่ครวญอยู่ว่า อันว่าบุรุษนั้นจะกระทำซึ่งการสงเคราะห์แก่เราหรือหนอแลดังนี้ รู้แล้วว่าอันว่ากุลบุตรนี้เห็นแล้วซึ่งเราจะกระทำซึ่งการสงเคราะห์แก่เรา ก็แลอันว่ากุลบุตรนี้ครั้นกระทำแล้วจะได้ซึ่งสมบัติใหญ่ดังนี้ ห่มแล้วซึ่งจีวรถือเอาแล้วซึ่งบาตรแสดงแล้วซึ่งตนผู้ยืนแล้ว ใกล้ประตูแห่งเรือนของบุรุษนั้นนั่นเทียว อันว่าบุรุษนั้นเห็นแล้วซึ่งพระเถระเทียวมีจิตเลื่อมใสแล้วคิดแล้วว่า อันว่ากรรมแห่งบุรุษผู้ฆ่าซึ่งโจรอันเรากระทำแล้วซึ่งกาลนาน อันว่ามนุษย์ทั้งหลายมากอันเราให้ตายแล้วในการนี้อันว่าข้าวต้มอันเจือด้วยน้ำนมอันบุคคลตระเตรียมแล้วในเรือนของเรา อันหนึ่งอันว่าพระเถระมาแล้วยืนแล้วใกล้ประตูแห่งเรือนของเรา ในการนี้อันว่าอันเราถวายแล้วซึ่งไทยธรรมแก่พระผู้เป็นเจ้าย่อมควรดังนี้ นำไปปราดแล้วซึ่งข้าวต้มอันบุคคลตั้งไว้แล้วข้างหน้าเข้าไปหาแล้วซึ่งพระเถระไหว้แล้วยังพระเถระให้นั่งแล้ว ในภายในแห่งเรือนเทแล้วซึ่งข้าวต้มอันเจือด้วยน้ำนมในบาตร ราดแล้วซึ่งเนยสายใหม่ได้ยืนพัดอยู่แล้วซึ่งพระเถระ ครั้งนั้นอันว่าอัธยาศัยเพื่ออันดื่มซึ่งข้าวต้มอันเจือด้วยน้ำนมของบุรุษนั้นเป็นสภาพมีกำลังได้เป็นแล้ว เพราะความที่แห่งข้าวต้มอันเจือด้วยน้ำนมเป็นของอันบุรุษนั้นไม่เคยได้แล้วสิ้นกาลนาน อันว่าพระเถระรู้แล้วถึงอัธยาศัยของบุรุษนั้นกล่าวแล้วกะบุรุษนั้นว่าดูก่อนอุบาสก อันว่าท่านจงดื่มซึ่งข้าวต้มของตนเถิดดังนี้